นายน้อยเวียช่างองอาจถึงแม้ว่าเย่จินหลินจะเป็นผู้สูงศักดิ์แต่เมื่อได้พบกับนายน้อยเวียของพวกเราก็ต้องคารวะสุราโดยดี ถูกต้องแล้วท้ายที่สุดบรรพบุรุษของนายน้อยเวียก็เป็นเซียนเทียมผู้สูงศักดิ์และเก่งกาจเพียงใดจะไปเทียบกับเซียนเทียมได้อย่างไรกัน เย่จินหลินเจ้าจะมีชื่อเสียงโด่งดังเพียงใดกันต่อหน้าข้าแล้วต่อให้เป็นมังกรก็ต้องขดตัว โอรสสวรรค์นั่นมันอะไรกัน นั่นมันสัตว์อสูรอะไรกันข้ารู้สึกถึงลมหายใจของผู้ศักดิ์สิทธิ์ นี่มันคือขุนเผิงอย่างนั้นหรือแต่นั่นเป็นสัตว์เทพโบราณที่หายสาบสูญไปนานแล้วในตำนานนี่ นายน้อยเวียนี่มันยอดฝีมือขี่ขุนเผิงมาร่วมงานเลี้ยงนะขอรับการปรากฏตัวของขุนเผิงถือเป็นลางที่ดีการใช้สัตว์เทพระดับสูงสุดเป็นสัตว์ขี่ช่างดูดีมีระดับอะไรเช่นนี้สมแล้วที่เป็นบรรพบุรุษของสกุลเวียถึงกับสามารถมีมิตรภาพกับยอดฝีมือเช่นนี้ได้ถูกต้องแล้วแขกท่านนี้เคยเป็นมิตรภาพกับบรรพบุรุษของข้าบิดามารดาของข้าเคยบอกว่าตอนที่ข้าเกิดเขายังปรากฏตัวเพื่อจะรับข้าเป็นบุตรบุญธรรม เพียงแต่ภายหลังบิดามารดาของข้ารู้สึกว่าเหตุนี้มันใหญ่หลวงเกินไปจึงปฏิเสธเขาไปเมื่อคิดดูตอนนี้ช่างน่าเสียดายยิ่งนัก ยังมีเรื่องเช่นนี้อีกสมควรแล้วที่เป็นสกุลเวียเพียงแต่ไม่รู้ว่ายอดฝีมือท่านนี้เป็นใครมาจากที่ไหนกันข้าขอถามว่าสหายเต่าผู้ใดเดินทางไกลมาร่วมงานเลี้ยงมิตรภาพนี้ข้าขอรับเอาไว้ ผู้มาเยือนสำนักเซียนเทียนเย่จินหลิน กลับกลายเป็นเย่จินหลินภายนอกล่ำลือกันว่าสำนักเซียนเทียนเป็นสำนักโบราณก่อนหน้านี้ข้ายังสงสัยอยู่บ้างแต่ตอนนี้ข้าเชื่อแล้วจริงๆแม้แต่ขุนเผิงยังถูกนำมาใช้เป็นสัตว์ขี่เห็นได้ชัดว่ามีรากฐานที่น่าสะพรึงกลัวเพียงใด นี่มันเหตุใดถึงเป็นเขากันได้ นายน้อยเวียก่อนหน้านี้ท่านบอกว่า ข้าพูดอะไรไปหรือขอแนะนำให้พวกท่านคิดให้ดีก่อนลงมือทำ ไม่มีไม่มีนายน้อยเวียไม่ได้พูดอะไรพวกเราก็ไม่ได้ยินอะไรเจ้าหมานี่มันหน้าด้านจริงๆไม่คิดเลยว่าคนที่สามารถควบคุมขุนเผิงได้จะเป็นรุ่นเยาว์ของสำนักเซียนเทียน บรรพบุรุษสกุลเวียระดับฝากขอขั้นต้น คารวะท่านบรรพบุรุษ สัตว์เทพเช่นนี้หากสกุลเวียของข้าได้ใช้หากไม่ใช่เพราะเกรงกลัวต่อการแสดงออกที่ยิ่งใหญ่ของสำนักเซียนเทียนในเขตตะวันออกเมื่อเร็วๆนี้ละก็และที่มาของขุนเผิงตัวนี้ข้าก็คงลงมือแย่งชิงไปแล้วที่แท้ก็เป็นผู้สูงศักดิ์เย่มาเยือนส่องประกายให้สกุลเวียของข้าจริงๆขอแสดงความยินดีกับโฮที่ทำภารกิจสำเร็จรางวัลคือความเร็วในการฝึกฝนอัตโนมัติทักษะและพลังวิเศษทั้งหมดเพิ่มขึ้น50 เท่าดีจริงๆดูเหมือนว่าการมีสัตว์ขี่ที่เท่ก็ดีแม้แต่เซียนเทียมก็ยังต้องไว้หน้ารางวัลนี้พอใช้ได้จริงๆข้าผู้แซ่เย่ในนามของสำนักเซียนเทียนขอแสดงความยินดีกับท่านที่ก้าวข้ามระดับฝาเคาะ เชิญด้านในเลย พวกพระเหม็นๆในแคว้นพุทธต่างก็บอกเขาว่าเป็นปีศาจเฒ่าผมขาวแต่พอได้พบวันนี้ก็พบว่ารูปร่างหน้าตาของเขาก็หล่อเหลาดีไม่น่ากลัวอย่างที่ล่ำลือเลย ดูสิสตรีชุดแดงที่อยู่ข้างๆนั่นคือศิษย์เอกของเย่จินหลินภายนอกเรียกนางว่าเทพธิดาหงและเด็กน้อยคนนี้แม้จะมองไม่เห็นใบหน้าแต่ดูน่ารักน่าเอ็นดูดูไม่เหมือนคนไร้กาจอย่างในตำนานว้าวว้าวของกินเยอะแยะเลยศิษย์พี่หงท่านดูสิเสี่ยวชีเจ้าอยากกินก็ไปกินเถอะจริงหรือเจ้าขาเช่นนั้นน้องหนูไม่เกรงใจแล้วนะ พี่เย่ไม่ได้พบกันเสียนานสบายดีนะ ไอ้เวรนี่ใครกันสนิทกับข้ามากหรือไงกัน ข้าคือนายน้อยสกุลเวียอยู่ในสายเลือดโดยตรงกับท่านบรรพบุรุษของสกุลเวีย พูดอะไรของแกวะ ไม่เป็นไรตอนนี้รู้ก็ไม่สายเกี่ยวอะไรกับข้ากัน ข้าคือนายน้อยแห่งสกุลเวียผู้สืบทอดตำแหน่งผู้นำสกุลเวียในอนาคตท่านบรรพบุรุษของข้าคือเซียนเทียมเจ้าคนบ้านนอกกล้าดียังไงถึงได้หยาบคายกับข้าเช่นนี้เจ้ากล้าดียังไงกันพวกเจ้ามองพระแสงอะไรกัน สตรีผู้นี้คืออัจฉริยะผู้ไร้เทียมทานที่เอาชนะบุตรศักดิ์สิทธิ์แห่งสำนักอวิวาสินะช่างงดงามยิ่งนักใบหน้านี้ท่าทางนี้เหล่าสตรีธรรมดาธรรมดาที่ข้าเคยเล่นด้วยเทียบไม่ได้เลยจริงๆข้าเป็นคนเจ้าสำราญมีผู้บำเพ็ญหญิงมากมายที่ตกหลุมรักจนถอนตัวไม่ขึ้นข้าเชื่อว่าตราบใดที่ข้าเข้าไปคุยด้วยก็สามารถเอาชนะใจนางได้ด้วยเสน่ห์ส่วนตัวของข้าอย่างแน่นอน เมื่อถึงตอนนั้นข้าก็จะใช้นางมาคานอำนาจกับเย่จินหลิน เทพธิดาหงชอบดอกไม้อย่างนั้นหรือ ดอกไม้นี้มีชื่อว่าดอกเหยาถัวเป็นดอกไม้ที่เหมาะแก่การชื่นชมมากที่สุดแถมยังหายากมากสกุลเวียของข้าก็รวบรวมมาได้เพียง6ดอกเท่านั้นแต่หากเทพธิดาหงชอบก็เอาไปได้เลยถือเสียว่าเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆของข้าดอกไม้นี้ในแดนกลางเรียกดอกซิงเฉินสามารถนำมาใช้ทำโอสถที่ช่วยเพิ่มพลังจิตได้วัสดุนี้เป็นของที่หายากกับถูกนำมาปักแจกันสมแล้วที่เป็นคนบ้านนอก เทพธิดาหงทำไมไม่ชอบดอกไม้นี้อย่างนั้นหรือ อย่าเรียกข้าว่าเทพธิดาข้าเป็นบุรุษ เทพธิดาหงท่านช่างมีอารมณ์ขันจริงๆคนอะไรหน้าตาก็งดงามแถมยังพูดตลกอีกด้วยจะกรุณาไปที่ห้องพักกับข้าเพื่อแลกเปลี่ยนเคล็ดลับการบำเพ็ญได้หรือไม่หากยังตามตอแยข้าอีกแล้วก็เจ้าตาย นี่มันภาพอะไรกัน เหตุใดข้ารู้สึกว่าต่อหน้าร่างสีแดงที่ผ้ามัวแม้แต่ท่านบรรพบุรุษสกุลเวียที่เป็นเซียนเทียมก็ยังเป็นเพียงมดปลวกอย่างนั้นหรือ นายน้อยเวียข้างไปแล้วหรือไงกันถึงกับคุกเข่าให้เทพธิดาหงเช่นนี้นี่มันวิธีการจีบแบบใหม่ล่าสุดในยุคนี้อย่างนั้นหรือ ช่างขายขี้หน้าจริงๆ ผู้นำสกุลเวียระดับมหายานขั้นต้น ท่านพ่อ เทพธิดาหงเป็นความผิดของข้าที่อบรมสั่งสอนลูกชายไม่ดี ข้าเป็นบุรุษ บุรุษอย่างนั้นหรือ พิจารณาดูดีๆแล้ว รูปร่างสูงสง่า ไม่มีลักษณะที่ละเอียดอ่อนของสตรี ท่อนล่างมันคงราวกับเสาเข็ม เกรงว่าจะไม่ใช่พวกสตรี บางทีข้าอาจจะจำผิดเพศไป ข้าละก็นะ จะเป็นไปได้เยี่ยงไรกันที่จะจำผิด เทพธิดาหงท่านช่างมีอารมณ์ขันซะจริงๆ พวกเจ้ากล้าดีอย่างไรถึงได้ล้อเล่นกับข้าซ้ำแล้วซ้ำเล่าเช่นนี้ เจ้าไม่ได้ตายดีแน่นอน